สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะวันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 2563 นะครับ เรามาดูทิศทางนะครับ บิทคอยน์นะกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับ มา Update กันนิดหนึ่งนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทางรายการของเราด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนของการวิเคราะห์กราฟเป็นเพียงมุมมองส่วนบุคคลของแอดมินเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์และเพื่อเป็นการชี้แนะให้เกิดการลงทุนแต่ประการใดนะครับ หากเพื่อนๆตัดสินใจในการลงทุนใดๆนะครับ ต้องใช้พิจารณญาณของตัวเองในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ มาดูเนื้อหาของวันนี้กันนะครับ ก็คือนะครับในส่วนของการขึ้นมานะครับ คือจุดนี้นะเป็นจุดคลื่น E ที่เรามองกันว่ามันเป็นชุด correction ที่มันจบในชุดคลื่นใหญ่นะฮะแล้วการขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือการขึ้นมาตอนแรกเรามองว่าเป็น 1 2 แล้วก็3 4 แล้วก็ขึ้น 5 จบแถวๆบริเวณแถวๆนี้มันควรจะจบนะแล้วก็มีการพักตัว คิดว่ามีการพักตัวแล้วก็จะดีดขึ้นต่อนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็น non standard ขึ้นมา มันไม่ได้เป็น impulse ขึ้นมา ดังนั้นนะครับชุดนี้มันก็เลยเป็น A B C X A B C นะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาจบ คาดว่านะครับชุดนี้มันก็ควรจะจบแล้วล่ะนะครับ ดังนั้น ดูจากตรงไหนที่คิดว่าตรงนี้มันจะจบชุดคลื่นที่มันขึ้นมาในชุดแรกนี้นะครับ คือดีกรีที่นะฮะเพื่อนๆจะสังเกตว่าดีกรีชุด correction ชุดนี้นะครับมันจะใหญ่นะฮะมันจะใหญ่ใช่ไหมมันเมื่อเทียบกับชุดดีกรีที่มันขึ้นมาเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยดีกรีเนี่ยมันจะเล็กเห็นไหม ดีกรีมันจะค่อนข้างเล็กนะครับเมื่อเทียบกันนะครับ ถึงชุด3มา4เนี่ยจะใหญ่แต่ว่ามันก็ยังเล็กนะมันก็ดูเทียบกับชุดบริบทของดีกรีเนี่ยชุดนี้มันจะใหญ่ มันก็เป็นจุดสังเกต ที่ดีในการดูว่าตรงนี้นะครับมันจบรอบของชุดคลื่นที่มันขึ้นมานะครับ ซึ่งมันมีความดีดตัวแรงมากนะฮะดีดตัวแรงมากก็เกินความคาดหมายนะฮะ เมื่อเรารู้แล้วว่าชุดนี้กับนะชุดนี้นะครับมันจบรอบของชุดมันเป็นชุดเดียวกันเนี่ยนะครับ ชุดนี้ก็ต้องเป็นตัวเชื่อมนะครับ การที่มันจะขึ้นต่อเนี่ยนะครับมันจะมีหลักๆ key level มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็จะมีจุด support อยู่ที่นะฮะ 10,350 นะครับ เป็นจุดแรกนะครับ จุดที่2นะครับก็นะฮะก็ 10,000นะครับ 10,100 เหรียญนะครับ ตรงจุดบริเวณแถวเนี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ไหวก็มาอยู่หัวตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 9,700 นะตรงนี้คือ ความเขาเรียกว่าความคาดหวังที่มันจะลงมาแต่จริงๆแล้วนะมันไม่น่าที่จะลงมาถึงนะฮะถ้าหากดูจากชุดคลื่นที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี้ยนะครับ อ่ะผม มาขยายตรงนี้ดูดีกว่านะครับ คือชุดนี้นะครับที่มันลงมาเรามองถ้าหากมองจาก1ชั่วโมงเนี่ยชุดนี้มันเหมือนจะลงมาเป็น non standard มันเป็น A B C X A B C ไหม มีความเป็นไปได้ที่เป็นแบบลักษณะ 5 คลื่นแบบนี้นะครับใน 1 ชั่วโมงนะครับก็นะ ถ้าหากมาเป็น 5 คลื่นแบบนี้มันก็ควรจะเป็นซิกแซกลงมาถูกไหมแต่ว่าไอ้ชุดนี้มันดีดตัวขึ้นมาเนี่ยมันมากกว่า 61.8% นะฮะมันมากกว่า 61.8% ก็นะมาดูกันว่ามากกว่าจริงไหมนะครับ เป็นซะอย่างนี้นะครับนี่คือคำสั่งที่มีปัญหานะครับ หากเพื่อนๆจะสนับสนุน ชุดอุปกรณ์ในการทำคลิปก็ <laughs> เดี๋ยวเราพูดคุยกันนะฮะ ตรงนี้ลงมา100% อ้าวมันต้องอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราอยากรู้ว่ามัน retest เท่าไหร่ การขึ้นมาเพื่อนๆจะสังเกตว่านะครับชุดคลื่นเนี่ยนะครับมันขึ้นมานะครับมากกว่า 61.8% นะฮะชุดนี้ก็เลยเป็น เขาเรียกว่าเป็นซิกแซกลงมาไม่ได้ คือตอนแรกผมมองว่ามันควรตัวนี้ถ้าเป็น 5 คลื่นเนี่ยมันควรจะขึ้นมาสัก 61.8% แล้วก็ทิ้งตัวนะก็จะเป็น A B C ลักษณะประมาณนี้มา test อยู่แถวๆ 1350 ประมาณนี้นะครับแต่เมื่อชุดนี้นะมันดีดตัวขึ้นมาระดับนี้ก็แสดงว่าชุดนี้มันไม่ใช่ เป็นซิกแซกแสดงว่าชุดนี้อาจจะลงมาเป็นลักษณะ 3 คลื่นนะครับ ไปดูกันที่ 15 นาทีนะครับ คือบางทีเราดูคลื่นเนี่ยมัน ถ้าดูที่ time frame ใหญ่บางทีมัน ก็ชัดเจนนะแล้วก็ต้องมาซูมดูคลื่นย่อยด้วยนะครับ คลื่นที่ลงมาเนี่ยนะครับมันกลายเป็น A B C นะครับลงมา 3 คลื่นแรกนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นนะครับตัวนี้เป็นอะไรนะครับเป็น ตัวนี้ขึ้นมาเป็น A B C แล้วก็ตัวนี้ลงมาเป็นนะ กลายเป็นว่าตัวนี้เป็น W X นะครับ X ตรงนี้แล้วก็ Y คือตัวนี้เป็น triangle A B C D E นะครับตัวนี้เป็น A B C นะดังนั้นไอ้ชุดที่ลงมาเนี่ยกลายเป็น 3 คลื่นแทนนะกลายเป็น 3 คลื่นแทนชุดนี้ขึ้นมา 3 คลื่นนะก็เลยมีความเป็นไปได้ที่ตัวนี้จะเป็น flat แต่การเป็น flat ลักษณะนี้มันกลายเป็น wick B นะ wick B ชุดที่ลงมาเนี่ยมันก็เลยเป็นลักษณะ ประมาณอย่างนี้นะครับนั่นก็คือการเป็นลงมาเป็น ending นะครับแล้วก็ ตัวคลื่น C เนี่ยนะครับมันก็จะ fail นะมันก็จะ fail เพราะมันเป็น truncate นะฮะ เมื่อมันจบอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมองว่าชุดนี้ มันก็จะลงมาเป็นนะครับ3คลื่นนะฮะ3คลื่น3 3 3นะครับ เมื่อมันจบแล้วมันดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็เลยนะตรงจุดนี้ก็จะเป็นลักษณะสิ่งที่เราต้องมอนิเตอร์เมื่อมันจบชุดนี้มันจะมีการดีดตัวขึ้นมานะครับ มันจะมีการดีดตัวขึ้นมา แต่ว่านะครับ ผมก็ยังต้องมองว่าชุดนี้นะ ถ้าหากว่ามันจบตรงนี้เลยเนี่ย ถ้ามันดีดตัวขึ้นไปนะครับ เงื่อนไขในการดีดตัวขึ้นไปเลย มันจะต้องนะครับ จะต้องยืนเหนือไอ้ตัวไอ้สีทองเนี่ยครับคือผมวัดมาจากไหน ผมวัดมาจากตรงนี้นะครับ ถ้ามันยืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ แล้ว การพักตัวของราคาเนี่ยนะครับ มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะ คือถ้ามันขึ้นมาเป็น 1 2เนี่ย3 4 5 ลักษณะเนี้ยนะครับ คือถ้ามันมาพักตัวตรงบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วมันยืนอยู่เหนือได้ แล้วมันดีดตัวราคาขึ้นไปใหม่เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการยืนยันในการขึ้นนะ เดี๋ยวผมขีดให้ดูใหม่ลักษณะ นี่คืออะไรเนี่ย ขีดให้ดูใหม่นะ ก็คือมันจะขึ้นมาประมาณอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พักตัว นะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นใหม่นะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นมาแล้วพักตัวแล้วยืนอยู่เหนือลักษณะนี้นะครับ แล้วเบรกขึ้นไปใหม่แล้วราคาเนี่ยมันตัด trend line ตรงนี้ นะ นะแล้วราคามันตัด trend line ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการยืนยันในการขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้ชุดนี้มันขึ้นมาเนี่ย มาตรง high เดิมเนี่ยครับแล้วมันหันหัวกลับลงมาเนี่ยนะฮะ ชุดนี้นะครับจะกลายเป็นอะไรนะครับ ชุดนี้มันก็จะกลายเป็นลักษณะของนะครับคลื่น B เนี่ยมันยังไม่จบนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะ A จะเป็น A แบบนี้นะครับ B แล้วก็ C นะฮะ ก็จะกลายเป็นรูปแบบประมาณนี้ไปนะครับ ก็จะกลายเป็นรูปแบบประมาณนี้ไป ถามว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็เป็นไปได้ แต่ว่านะครับมุมมองนี้นะครับ ผมมองว่ามันควรจะยืนอยู่แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปมากกว่านะครับ มันควรจะยืนอยู่แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปต่อมากกว่า ดังนั้นจุดนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจะทำการ action นะครับ จะทำการ action ในการ อะไรเนี่ยนะ จะทำการ action นะครับ ในการเข้า position นะครับ ตรงนี้เพื่อนเพื่อนลองได้นะครับ ตรงนี้ลองได้นะฮะ แล้วก็มา take profit แถวแถว high เดิมเนี่ยนะครับ stop loss ไว้ข้างล่างนี้นะฮะ ประมาณอย่างนี้ก่อนนะครับ เมื่อจบตรงนี้นะครับเมื่อมันขึ้นมาจบตรงนี้แล้วมันมีการพักตัวเนี่ยนะครับ ก็มาเข้าออเดอร์ข้างบนนี้ต่อนะฮะ ถ้าจะลองต่อก็นะครับ ก็มาเข้าข้างบนนี้ต่อนะฮะก็มาเข้าข้างบนนี้ต่อก็คือตั้ง trigger order ไว้เหนือ ตรงจุดเนี้ยนะครับจุดที่มันจะขึ้นมาแล้วมีการพักตัวนะครับก็ไปต่อยาวๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนั้น ในส่วนของการ take action ในจุดนี้นะครับดังนั้นไอ้จุดนี้นะครับก็น่าจะนะครับน่าจะขึ้นไปต่อนะน่าจะขึ้นไปต่อนะ มาดูต่อภาพรวมของ Ethereum นะครับก็นะฮะก็คือชุดที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้แหละที่ชุดนี้มันจบเป็น1ชุดนะครับเป็น1ชุดแล้วนะฮะแล้วการพักตัวเนี่ยดีกรีนะฮะดีกรีสังเกตดีกรีว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชุดนี้นะฮะ เมื่อมันจบเนี่ยมันก็จะมีการถีบตัวขึ้นไปอีก1ชุดนะครับถามว่าจะลงไหมจะทิ้งตัวลงเลยหรือเปล่านะผมมองว่านะครับ ยังมีโอกาสที่จะนะครับที่จะดีดตัวขึ้นได้นะครับ ก็คือชุดที่ลงมาเนี่ยใน4อันนี้2ชั่วโมงเนาะก็คือเมื่อกี้ดู4ชั่วโมงแล้ว มันเห็นตัวนี้ไม่ชัดมันแค่เป็นเส้นเดียวลงมานะ ก็เลยมาดูที่นะที่2ชั่วโมงนะ2ชั่วโมงเนี่ยนะครับการพักตัวลงมาเนี่ย ในชุดนี้นะถามว่าเป็นอะไรนะต้องไปขยายดูนะต้องไปขยายดู A B C A ภาพไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับมีความเป็นไปได้ A B C X ไปดูที่นะครับไปดูที่ย่อยกว่านี้ดีกว่านะครับ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าคลื่นชุดที่ลงมาเนี่ยนะครับมันมีความเป็น A B C A B C ชุดนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น A B C แบบนี้นะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับลงมาเป็นคลื่น A นะครับแล้วตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะมาเป็นคลื่น B ลักษณะเป็นลักษณะ complex แบบนี้นั่นก็คือเป็น A B C เป็น A แล้วก็ B แล้วก็เชื่อม เพื่อเป็น X แล้วก็ลงมานะฮะ ถามว่าตัวนี้จะขึ้นมาเป็น X นี่ต้องแค่ 61.8 นะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่ชุดนี้เป็น A นะครับ แล้วก็ B จบตรงนี้แล้วก็ลง C อีกชุดหนึ่งนะ คือมันจะเป็นลักษณะของการเป็น compact ลงมานะครับ ก็คือจะลงมาเป็น A แบบนี้นะครับ เป็น คือ W X X ตรงนี้แล้วก็ลงมาอีกชุดคลื่นหนึ่งนะก็ลงมาอีกชุดคลื่นหนึ่งประมาณอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะนะฮะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นมาสำหรับ Ethereum นะครับ ก็มาดูว่าไอ สมมติ x มันจบตรงนี้นะ 61.8 แถวนี้ใช่ไหม มันก็จะลงมาแถวแถว 295 ประมาณนะ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณมีความเป็นไปได้นะครับ หรือ ชุดนี้ไม่ได้ลงมาเป็น x wave มันจะลงมาเป็นอะไรล่ะ เป็น triangle ได้ไหม แต่ชุดนี้ลงมา ถ้าจุดนี้ลงมา 3 คลื่นนี่ก็จะเป็น A B C D E ก็ต้องมาดูกันว่าชุดคลื่นที่ลงมาเนี่ยนะครับ จะลงมาลึกได้ไหม หรือจะทำเขาเรียกว่าจะทำอะไร จะทำ low แค่ตรงนี้นะ จะทำ low แค่ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะนี้คือเป็น A B C นะครับ D D E ไม่ได้เลย A B C D E จบตรงนี้เหรอ ไม่น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็น X wave มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้มันจบตรงนี้แล้วขึ้นมาเลยได้ไหม ก็คือเป็น A B C ทำ high low ตัวนี้ถ้าจะขึ้นเลยนะครับ ถ้าจะขึ้นเลยก็ต้องนะครับ ราคาจะต้องขึ้นมาเป็นลักษณะประมาณนี้ จะต้องขึ้นมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ยกโลขึ้นนะครับ แล้วก็ยกโลขึ้นลักษณะนี้นะครับ ถ้าราคานี้ขึ้นมาดีดตัวขึ้นมาแล้วย่อลงมาแล้วทำ high low แบบนี้นะครับ ก็ค่อยไปต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดชุดนี้นะครับ ลงมาเป็นA ตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นคือ A B C มาเป็น W เนี่ยนะครับ ขึ้นมา X จบตรง trend line สีขาวเนี่ยครับ แล้วหันหัวลงแล้วก็หลุด low ตัวนี้ลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะลงมานะครับ TP ก็จะลงมาแถวแถว290 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยดีดตัวขึ้นนะ ค่อยดีดตัว คือพอลงมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น W X Y ใช่ไหมถ้าจบ Y ตรงนี้ แล้วการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันยืนเหนือ 61.8%ได้ คือยืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ พักตัวทำ high low มันก็จะขึ้นต่อนะ ก็คือต้องมาดูว่าตรงนี้นะครับ high low ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่นะฮะที่พิจารณาในการเข้าออเดอร์นะครับ หรือจะเข้ามันข้างล่างนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ก็ต้องบริหารความเสี่ยงของตัวเองดีๆนะฮะ มีความเป็นไปได้ที่ชุดคลื่นนี้จะกลายเป็น WXY ก็คือ W นะครับ X แล้วก็ Y นะครับ แยกสีก่อน แยกสี ให้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ประมาณอย่างนี้ครับ ประมาณอย่างนี้ ถ้ามันจะตัดสินใจขึ้นจากตรงนี้เลยได้ไหมนะครับ ก็ต้องนะครับ ต้องมาดูว่านะครับ การขึ้นมาเนี่ยนะฮะ การขึ้นมาเนี่ยครับมันยกตัวขึ้นมาแล้วชุดเนี้ย low ตรงนี้สำคัญ ถ้ามันทำ higher low ขึ้นมานะครับ ก็มีโอกาสที่จะถ้า higher low แล้วเบรกราคาขึ้นมาเหนือตรงจุดบริเวณนี้ มันก็จะขึ้นไปต่อได้นะครับ เป็นไปต่อได้ ถ้าเกิดแรงของตลาดมันกลับมา ในเวลานี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะลงมาเป็น WXY แบบนี้มากกว่านะครับ เราค่อยๆขึ้นนะครับ ถ้าจะขึ้นเลยก็ต้องเกิดลักษณะนี้นะครับ ต้องยก low ขึ้นมาแล้วก็ เมื่อมันยก low แล้วราคามัน break high ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ค่อยว่ากันนะครับ อันนั้นก็จะไปต่อนะครับ คือ สรุปโดยรวมแล้วก็คือพักตัวเพื่อไปต่อนะครับ พักตัวเพื่อไปต่อนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ Ethereum นะครับ Ethereum กับ Bitcoin ก็อาการน่าจะประมาณลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่านะฮะ ดูสถานการณ์ของ Bitcoin น่าจะ bullish มากกว่าในเวลานี้นะครับ ในเวลานี้นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะแต่ทั้งคู่นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ที่นะฮะเกือบเกือบ400 ได้นะ ผมมองว่านะครับ 350 นี่น่าจะถึงอ่ะ350 น่าจะถึงแต่ 400 400 มีโอกาสสูงนะครับ 400 มีโอกาสสูง ก็คือถ้ามันขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ถ้ามันทะลุขึ้นไปเนี่ยนะครับดีกรีประมาณเนี่ยผมมองว่านะครับ ถ้าหากว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะของ complex ก็คือเป็น A B C อย่างเงี้ยนะครับ เป็นชุด non standard นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น impulse ขึ้นไปนะครับ ก็คือชุดนี้ขึ้นมาเป็น1นะลง2นะฮะ แล้วก็ขึ้น ดีดตัวขึ้นไปขึ้น3เนี่ย ถ้าหากมันเป็นลักษณะนี้นะครับ การเก็บของมันน้อยไปหน่อยนะครับ มีโอกาสที่จะเป็น A B C มากกว่านะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาสักประมาณดีกรีเดียวกันกับคลื่นสีชมพูเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับในส่วนนี้นะฮะ อย่างในส่วนของ 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะฮะ มีความน่าสนใจนะฮะมีความน่าสนใจว่าตัวนี้นะครับ ว่าชุดนี้ที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ยนะครับ ในตัวของ RSI เนี่ยนะ ชุดที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ยมันจะเบรกขึ้นไปเป็น X แล้วหันหัวลงหรือจะดีดตัวขึ้นเลยนะฮะต้องมาดูตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าขึ้นมาเป็น X ตรงจุดนี้เกิด ขึ้นมาเป็น A B C ก็คือเป็นถ้า X ตรงจุดนี้แล้วหันหัวลงเนี่ยนะครับหันหัวลงเนี่ย ก็จะลงมาเป็นแบบสีชมพูเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันดีดตัวขึ้นไปเลยนะครับเคลียร์ divergence ขึ้นเหนือเส้น 50 แล้วก็ยืนอยู่ได้แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับเป็นลักษณะของ สีทองเนี่ยนะครับพอมันทำ high low ขึ้นลักษณะนี้นะครับก็น่าจะขึ้นไปต่อนะครับน่าจะขึ้นไปต่อนะชุดนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Ethereum แล้วก็ Btc นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจใน มุมมองที่ผมจะพยายามที่จะอธิบายนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ